เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel วันนี้คุณผู้ชมอยู่ผมกับรายการ Off นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Mini Robot ใน Stage 4 ด่าน3กันนะครับผมก็ก่อนที่จะไปเข้านะครับ ผมไปเจอนี้อันนี้มาครับคุณผู้ชม นี่เลย Achievement Fusion นะครับ ก็อันนี้ไม่รู้คืออะไร เพราะว่าลองซื้อมาหน่อย โอ้ชัดเจน เพิ่มพลังงาน Energy ซื้อมาหน่อยก็ได้วะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเงินด้วยกันนะ ไป ด่านนี้ ตัวอะไรเนี่ย เจอตัวใหม่ว่ะ เจอศัตรูตัวใหม่ Hyper Jet Hyper Jet นี่มีตาด้วยนะ <laughs> ดูจากตรงนี้นะคุณผู้ชม ดูหน่อย โอ้ เอาใครมาเล่นวะเนี่ยถ้าถามจริงเหอะ มา อันนี้ไปเหมือนเดิม คงไม่เจออะไรที่แบบว่ามันลำบากนะ อันนี้คือโคตรยากจริงนะ อันนี้ผมบอกได้ตามตรงว่าอันนี้ยากจริงแล้วนะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะฟาร์มไม่ทันแน่เลยอะ ฟาร์มไปก่อนเลย ก็ได้ค่อนข้างเร็วหน่อยนะคุณผู้ชม ไม่ทัน ขอใช้ก่อน ไม่ทันจริงๆคุณผู้ชม มันเป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วล่ะ Jetpack ไปก่อน เอาตัว missile มาก่อน นี่ไง อันนี้คือถัดมาน่าจะยากแล้วล่ะ วาง5ตัวก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเราต้องวาง5ตัวก่อน เพราะว่าพื้นที่น่าจะไม่พอแน่เลยอะ นี่ไงศัตรูใหม่มาแล้ว โอเค ก็ยังชั่วหน่อย มา จะหลบง่ายๆงั้นเหรอ เราวางแค่3ตัวก่อน คืออันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากที่สุดแล้วล่ะสำหรับตัวผมนะ เพราะว่าผมน่ะไปวางแผนมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือผมไปเล่นนอกรอบมาก่อน เพราะว่ารู้ว่ามันยากด้วย ครบ โอเค ตั้งป้อมเสร็จแล้วนะครับ ในน้ำก็มี 2ตัวไปเลย ไป โอ้ ของดี ของดี ที่จริงเดี๋ยวผมจะเก็บน็อตไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปเก็บน็อตรอบแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมจะเล่นครับประมาณทั้งหมดถึง 5 ด่านนะครับ แล้วก็เอาคลิปมาลงก็ใช้เวลาตัดต่อว่านะ ก็ทำคลิปไว้ก่อน แล้วก็เผื่อแบบว่านะผมไม่ว่างด้วยนะ ครับ มีวิธีแล้ว แข่งมานี่เลย นี่ไงครับผม ว้าบน่าจะมีแค่นี้แหละนะโอเคครับผมได้มาแล้วครับ โอ้ ของใหม่มาแล้ว ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย เป็นเรือครับ มินิ มิเนอร์เหรอ มาริเนอร์บอท อันนี้จะเป็นเรือนะครับผม ราคาว่าค่อนข้างถูกด้วยนะ